โอ้ยมาลดีฟลพบุรีสวยมาก ดูสิ เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงเป้าหมายกันนะจ๊ะ ดูสิทุกคน คือน้ำเขาเป็นสีฟ้าเลยแล้วแบบมีที่เล่นแบบเหมือนเล่นทะเลอ่ะ แต่มันอยู่ที่ลพบุรีอ่ะ เลิศมาก สวยมากค่ะ พอเรามาตรงนี้นะคะ โอ้โหทุกคน คือที่นี่อ่ะมันแบบตรงปกมากเลยค่ะ ตรงมากๆ สวยมาก
สวยมากค่ะ
ดูด
อยากแบบ
ิ
แบบอยากเล่นแบบถ่ายรูปเยอะ
เป็นทะเลด้วยค่ะ ทะเลลพบุรีจ้า
ๆสวยมาก
ว้าวมากอะค่ะ ว้าวจริงๆ
ว้าวมากๆ แล้วไปนั่งบนหินแล้วแบบถ่ายนี่คือแบบ feel good เลยค่ะ
ดีจ้ะ อุ้ยทุกคนคือดีมาก คือ โอ้ย ชอบมากค่ะ วันนี้มาคือ ทุกคนคะคือธรรมชาติสุดๆ ทุกคนเห็นห่านปะ มีห่านด้วยอ่ะเลิศอ่ะ คือมันเป็นแบบความจริงอ่ะ มันเป็นเหมือนมาลดีฟจริงๆค่ะ คือสวยจริงๆ สวยมากๆ ก็จะมีห่านแบบนี้ด้วยค่ะ สวยมาก โอ้โหคือสนุกมาก